ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker515 นะครับผม ก็เมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับ อันนี้เขียน สาม วันนะฮะ ผมได้ลงคลิปอะดรีนาลีนไปนะครับ ผู้เล่นเลเวลร้อยชนะ สองร้อย ตาติด ซึ่งคนก็ส่ง replay มาในรูปโปรไฟล์เพจนั่นแหละ ใครส่งก็ส่งได้นี้ได้นะฮะ ก็ส่งมาผมก็ไม่รู้อะไร ผมก็หยิบมาดู เฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะ ก็คือมันเล่นมาประมาณ สองร้อย กว่าตาไม่เคยแพ้ใคร แล้วหลักๆเล่นอะดรีนาลีน แล้ว step มันโหดมากนะ ก็มีคนคอมเมนต์โคตรเยอะ คนคอมเมนต์เยอะมาก แบบว่า โอ้ ไม่ชนะ สองร้อย ตาติดได้ไง แบบมันคือมือปืนนะ แบบฝากตัวรับใช้นาย <laughs> เป่าหัวด้วยความทางเดินนาย อะไรประมาณนี้ ก็คือมันบอกว่าเกมไหนเนี่ยที่มันชนะมันก็ปล่อย ปล่อยฟรีไปปล่อยเล่นปกติ เกมไหนว่าที่มันมีแนวโน้มว่าจะแพ้เนี่ย คือมันยิงมันหลุดเลย มันกระตุกเลย ใครจะชนะมันเนี่ยก็คือโดนยิงแบบเคลื่อนไหวไม่ได้ ผมก็เลยลองมานั่งสังเกต ไอ ดี มันอีกครั้งครับ ชื่อ ไอ ดี คนนี้นะครับ เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ้ย แคน เอ็ม เอ็ม อาร์ ชื่ออะไรอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก อันนี้ผมก็ไม่ได้กล่าวหานะ คือต้องบอกว่า จะไปดูเกมที่มันยิงนะ แต่ในในในอันเนี้ยไม่รู้ว่าบันทึกได้กี่ตานะ ก็ก็ลองจะนับเปล่าวะโหแม่งเยอะวะ นับก็นับอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ประมาณหนึ่งสองสามสี่ประมาณห้าสิบ <laughs> เหมือนเคยนับว่าประมาณห้าสิบหรือร้อยหนึ่งนี่แหละประมาณห้าสิบพอแล้วกันนะฮะ ในบรรดาห้าสิบเกมล่าสุดที่มันเล่นเนี่ย แม่งไม่มีเกมไหนที่อามีเนี่ยเก้าศูนย์แต่ก็ไม่ไม่นะ อาจจะแบบ replay bug อันนี้ผมว่านะ คือในในในห้าสิบเกมหลังเนี่ย ไม่มีเกมไหนเลยนะครับ ที่มันมีแนวโน้มว่าจะแพ้ ไม่มีเกมไหนเลยที่มันมีแนวโน้มว่าจะแพ้แล้วมันจะยิงอ่ะ คือเกมห้าสิบเกมหลังที่สามารถดู replay มันได้เนี่ย แนวโน้มมันจะชนะหมดเลย คือสกอร์แบบเวอร์วังอ่ะ ถ้าแบบสกอร์แบบคาดว่าจะแพ้แล้วยิงเนี่ยก็น่าจะประมาณเนี่ย ตึงๆหน่อยแต่ก็แบบดูจากสกอร์แล้วเกมนี้มันก็ไม่น่าจะแพ้ก่อนอ่ะ เพราะฝั่งตรงข้าม kill ไว้คนละเก้ามัน kill ตั้งสามสามอ่ะ แล้วแบบภาพรวมก็คือตอนนี้มันเล่นไปชนะสองร้อยเก้าสิบสี่ตา ติดโดยที่ยังไม่แพ้เลยอัตราการชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้วิธีการไหนแต่แบบไอ้เหี้ยมันต้องมีอะไรบางอย่าง มันยากนะ แต่แต่ว่า rank ที่มันเล่นน่ะมันก็รีมาตบเด็กตบไก่ ตบ rank น้อยแหละ แต่แต่แบบ <laughs> ไปลองไปเล่น rank น้อยๆดิ มันได้ kill เยอะอ่ะ ปัจจุบันคนเล่น rank น้อยเนี่ย ไอ้ที่มันไม่ได้คนเล่นไม่เป็นหรือคนกากนะ อาจจะแบบผู้เล่นไม่เล่นนานแล้ว nerf ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ล่าสุดมาเล่น ยี่สิบห้า ทีกู kill ไปห้าสิบหกตัวอะดรีนาลีน ตกนาทีละสองตัวมัน kill ไปได้ไงวะนาทีละสองตัว แต่ว่ามันถนัดตัวเดียวนะดีลีนเล่นบ่อย ยี่สิบห้าทีคิวหกสิบสี่ตัว อันนี้น่าดูแบบคิวได้ไง หกสิบสี่ตัวในยี่สิบห้าทีมทำได้ไงวะ แต่ว่าทุกคนน่าจะเบื่อดีลีนแล้ว วันนี้เราไปลองดูตัวอื่นบ้าง หลักๆเลยอ่ะมันจะเล่นอะดรีลีนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่เหลือเป็นตัวอื่นบ้างอ่ะมี Goldenveil เห็นแพรมแพรมอาจจะดีลีนอาจจะโดนแบนหรือเปล่าไม่รู้เลยเล่น Goldenveil นะครับ วันนี้เราก็ไปดู Goldenveil บ้าง มีสองแมตช์สามแมตช์อันไหนดีอ่ะ อันนี้ก็พอครับยี่สิบสี่ที ยี่สิบเจ็ดศูนย์นะครับผม ลองมาดูดิเล่นไง คือแบบ เราใครเคยเล่นกับบอทมั่งไปสร้างห้องเล่นกับบอทอะยังคิวบอทยากเลยนะไอ้เหี้ยบอทแม่งวิ่งหนี <laughs> จะคิวได้แม่งวิ่งหนี อันนี้ไม่เล่นกับคนนะ คือไม่ได้บอทมันเป็นคนนะไม่ใช่ไก่ ก็คือคนเล่นเนี่ยคนคนเป็นคนจริงๆเล่นไม่ได้เตรียมกันนะแต่ว่ามันนะสามารถคิวได้จริงๆ บางทีอะการเล่นอะไรบ่อยๆหรือแบบเล่นจนชำนาญอะมันอาจจะจับไต่หรือจับเทคนิคอะไรได้บางอย่างที่ทำให้สามารถแบบคิวได้เยอะอะไรประมาณเนี้ย อืม อันนี้ไม่รู้มันมาใครนะ อันนี้ก็มีแคนเดียวกันอยู่หนึ่งคนก็คือคนด้านล่าง แต่ว่า อ่า แคนเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะรู้จักกันนะ เพราะว่าแคน เอ็ม อาร์ อาร์ เนี่ยมันมันมันเยอะ คนมันเยอะ มีหลายร้อยคน แคนมันกว้างมากนะฮะ เดี๋ยวผมกอไปตอนที่ เข้าสู่เกมแล้วละกัน นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับ Goldenveil นะครับ อ่ะ ลองดูตัวนี้มันเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูเทพดีลีมาแล้ว คือ ไม่รู้ว่ามันยิงจริงหรือไม่ยิงจริงอ่ะ แต่ฝีมือมันอ่ะมีแน่ ฝีมือมันอย่างน้อยๆก็ น่าจะอยู่ในระดับ อ่า ไม่ไดก็รีเจนน่ะนะ ก็คือถ้าไปเล่นเนี่ย เล่นกับไดกับรีเจนเนี่ยผมว่ามันน่าจะเล่นได้สบาย โหแม่ง <laughs> รอแก๊งกันอย่างนี้เลยวะ ไม่รู้ว่ากดมาด้วยกันทั้งทีมหรือเปล่าครับ อ่า ตอนนี้ฝั่งมาเนี่ยมีฟินโง่ๆนะครับ ลอร์ด เอ็มฮานะครับ แล้วก็โดเมด้า แล้วก็ไอคนนี้เล่นเป็นโกลเด้นวิวนะครับ เอ็มพาอยู่บนคนเดียว และยังไงคิวแรกใครจะเป็นผู้สังเวย สวะโคนอสฟอร์ม <laughs> ฟินด่าก่อนเลย เรียบร้อย ขังไม่รอดนะฟินเฟิร์สบัต
Welcome to Newerth, mother.
โคนอสรอดตัวไป ดากอนวอลคือไงก็ไม่รอดอะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามครับมีแรลลี่นะฮะอา อารักหน้าโคนอส ฟาโลนะครับ แล้วก็เกมคิปเปอร์ อ่ะแล้วมันจะกลางหมดเลยนะ หลักๆคือมันจะกลางเล่นตัวอะไรก็ชอบกลาง แต่ Goldenveil กลางไม่แข็งนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีต้นไม้เห็นปะ จุดเด่นของมันก็คือการปีนต้นไม้อะแต่ตรงกลางไม่ค่อยมีต้นไม้ให้โดด มีเนี่ยแต่ระยะโดดไม่ถึง อ่าแต่ว่าปัจจุบัน skill มันถูกปรับแล้วครับ skill E เนี่ยมันสามารถโดดได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีต้นไม้ แต่ว่า stun เหลือครึ่งหนึ่ง อาหลุดเฉยหลอดหลุดนะครับ อ่ะให้บนเอ็มผ่าตัวเดียวอ่ะอันนี้มันดุจังวะเฮ้ยตายนะอ๋อรักหน้าตึงเนื้อตายนะ อ่า <laughs> โดดอุ้ยระยะ skill สองมันก็กว้างเหมือนกันนะ นี่อยู่กลางน้ำนี่โดดขึ้นต้นไม้ได้เลยนะ โอ้โห โอ้อยู่กลางกลางน้ำก็คือหนีขึ้นต้นไม้ได้ แต่ถ้าแบบเลนอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือแบบมันมีต้นไม้หนาแน่นกว่านะครับตรงกลางนี่แบบไม่ค่อยมีใครอยู่กลางหรอก Goldenveil เอาหลอดหลุดจริงเหรอวะ หลุดยาวเลยเหรอ ตอนนี้ก็อัพอย่างนั้นหนึ่งนะครับ ปกติ stun stun เวทหกสิบถ้าโดดเลยเหลือสามสิบใช่ไหม จากตัน หนึ่งจุดสาม นะครับเหลือ ศูนย์จุดหกห้า เออเหลือครึ่งนึงหมดเลย แต่ว่าไม่ต้องโดดต้นไม้ก็คือโดดตันไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เหนียว nerf เดี๋ยว buff นะ Goldenveil เนี่ย แต่มาแรกๆคือแม่งแมปมากอะ <laughs> คือวิถีนินจา <laughs> มาแรกๆรู้สึกว่าจะโดดไกลกว่านี้หรือหรือไม่แน่ใจ โดดแบบ cooldown ไม่มีอะโดดได้รัวๆเออยังไงครับมาไล่ตีลักหน้าอยู่แต่ว่า skill หนึ่งมันแรงมากนะ โดดขึ้นต้นไม้โดดไป stun เย็ดเคอ่าไปตัด rune ได้ครับ rune แยกล่างครับผม จะได้ kill หรือเปล่า วิ่งทันไหม สึกมีตรงนี้ต้นหนึ่งอีกถ้าไม่มีมันโดดไม่ได้นะโดดขึ้นตรงนี้โดดไปตรงนู้นอือตัน เรียบร้อย ฝีมือมันมีทุกคน ต่อให้มันจะตบไก่ก็ตามแต่ว่าฝีมือมันมี เออ อ่าเป็นรูนปลอม อ่ะเก็บรูนตัดไม้ครับผม กะว่าโดนลักหน้ากดเลนนะเนี่ย อืม skill หนึ่งเนี่ยคือถ้าโดนเต็มๆ damage สี่ร้อยกว่าเลยนะ แต่ต้องโดนเต็มๆอ่ะ อ่ะตอนนี้มี ulti แล้วนะครับ เฮ้ยโดนเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอหุยลักหน้ากด skill เพิ่มเกาะครับผมโดนตีอยู่โดนหนีไปก่อนอันแน่ อ่ะโดดโดดต่อโดดต่อ ยังไง ยังไงเอาไงเอาไง ตัน ulti เรียบร้อย ไอ้เหี้ย skill ล้างหน้ามันเป็นตัวที่ก่อเวทเยอะกว่าตัวอื่นนะเพราะกด skill skill เราจะลบ buff แล้วก่อเวทเพิ่มไอ้ที่มันโซโล่ได้ใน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 ป้อมอ่ะโดยที่ไม่มีของอะไรเลยอ่ะ ไอ้ที่ผมว่าฝีมือมันมีคือไม่ต้องยิงหรอกแพ้ก็แพ้บ้างก็เป็นห่าอะไร ถ้ามันเล่นด้วยฝีมือมันเองนะมันก็น่าจะไปได้ได้แบบ ได้แบบชิวๆอ่ะผมว่า
Invisibility.
มากด rune Wind Walk หรือว่าแบบความมันแต่ละคนมันอาจไม่เหมือนกันไงบางคนอยากชนะแต่อันนี้มันอาจจะชอบ kill เยอะไง <laughs> เออต้องลงลงมาต่ำๆ rank ต่ำๆแล้วได้ kill เยอะๆ rank สูงมันแบบว่าสมมติเราเคยตายที่เดิม สองครั้งสามครั้งอะเนี่ยครั้งที่สี่มันไม่ไปตายให้แล้วแต่ถ้าเล่น rank ต่ำๆอยู่มันก็แบบ ตายห้าตัวก็ตัวที่หกมันก็ยังตายแบบเดิมๆอ่ะ ยังไงครับโคนอสไลด์หนีโดดต้นไม้แล้วตี โซแท็บได้อยู่ไหม โดดมาได้อยู่ครับ
シリアルシンガー。
ฟินผู้ว่าวเข้าให้ นะฮะ skill หนึ่งอ่ะฟาโลขังสวยเลยครับโดน skill หนึ่งเต็มๆและเสร็จอโดเมดา ฟินบอกสว่า <laughs> นี่
今までで最高のコンサートだね。
อืมเอ็มพาดโซโล่บนคนเดียวไว้
กำลังประดักซุ่ม
โอ้โห damage skill หนึ่งเนี่ยห้าร้อยสี่สิบไปนะ แต่มันต้องโดนเต็มๆความเสียหายโดยรวมทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบ ฟาโลไปขังครับผมก็เกือบตายเลยนะ <laughs> ขังเข้าก็โดนเต็มๆไปดิ เอาละครับว้าวมาช่วยเอ็มพาร์ครับแต่ว่าไม่ทัน ulti ใส่แรลลี่แล้วก็โซแท็บครับไล่ตียวงห่างอย่างห่วงห่วงจึ๊กเรียบร้อย อ่าวิ่งตามเกฟอยู่ครับผม โดดดัก ดูดิ โซแท็บไปครับถอยไปตี ได้ไหม จึ๊ก เออดูดิมันดูชำนาญการนะ แบบโดดปุ๊บปุ๊บรู้ระยะเลยว่าอ่าถึงแน่ อ้าวแรลลี่สไลด์ว่าวเฉย อ่ารูรีเจนนะครับ
Regeneration.
ไม่รู้เหมือนกันจะออกอะไรชิ้นแรก อ่าชิ้นแรกออกโซแท็บนะ อ่าจ้าเอกเจอลังหน้าโจทย์เก่าครับวอร์ดพอดีโดดไปสตาร์ทโดนด้วยครับ skill หนึ่งแล้วโซแท็บโอ้โหรุนแรงรุนแรงเหลือเกินรุนแรงเหลือเกินทีเดียวทีเดียวได้ไหมทีเดียว ทีเดียว เอาเรื่อง มาไปบนต่อ สั่งเพื่อนบวกเลยฮะ มาเอ็มพาสิง เอ็มพาสิงแล้วครับตอนนี้ โดด ซันเกฟ นี่ไม่ต้องอันตี เอ็มพาปิดทางได้สวยนะครับ อ่ากด skill วิ่งไวให้ ตอนนี้โดดตามแรลลี่อยู่ เอ้ย โอ้โหเลือกที่ลงต้นไม้ว่ะ ไม่เลือก stun อันนี้ นี่แรลลี่เสียบสวน ulti เอ้ย โดนหนี ตายว่ะ ตายว่ะ อันแน่ มีโซแทบใส่ตัวเอง ulti สวน เอาละครับ วิ่งใส่เข้าป้อมเลยครับ แล้วเรียบร้อย โดนหนี อ่า ลงมา ตอนนี้เจ็ดนาทีเจ็ดคิว เป็นรูนเฮส อืมปักวอร์ดครับ น่าจะเห็นรักหน้าหรือเปล่าไม่รู้ มาวิ่งไปด้านล่างครับ ฟินไล่ยิงโคนอสอยู่ และซูม โบง <laughs> ตายอ่ะ ไม่ต้องไปแล้ว อ่าลักหน้า รู้สึกว่าจะไปแก๊งบนหรือเปล่าครับ เอ็มพาเราไปอะไรอะสมุดพัก อ๋อ ฟาโลขังไงไปช่วยเพื่อน เอาไว้ผลักเพื่อนออกจากกรง ออกเป็นโคเด็กนะครับ โคเด็ก สาม สามตัว มาปีต้นไม้แล้ว เอ็มพาสิง โดดลงก่อนครับ มีการตีต้องการลักหน้าครับ อ่า โดดขึ้นไปแล้ว ตอนนี้โคเด็กพร้อม เอาลงลงลงก่อน นี่ <laughs> โดดตันธรรมดา ยังไงลักหน้า ชีด โอเค เก็บไปสองครับผม ฟาโลขังวืด
ダブルタップ。もう好きになった。
โดดต้นไม้ ทันถึงไหม อ่า ไม่ถึงก็ลงธรรมดา วิ่งตามอยู่ครับ โอ้โห ไอ้ skill โดดตันเลย ระยะมัน ระยะมันสั้นว่ะ ระยะมันแค่นี้เอง แต่ว่า skill W ระยะไกล skill E ระยะนิดนึง และลีแก้ทาง Goldenveil ได้นะ ก็คือมันพังต้นไม้ได้อะ ลูดเด้ลูด ลูด เอาล่วงด้วยเฮียแล้ว อ้าวตายแน่ครับจังหวะนี้ เอ้ย แล้วโดดหนี โอ้โห เจอขังต้นไม้ขึ้นพอดีอีก โอ้โห โชคช่วยว่ะ ต้นไม้ขึ้นพอดี แต่ต่อให้ไม่มีต้นไม้มันก็รอดอ่ะ ฉิวเฉียดครับผม เกือบตายเมื่อกี้นี้ กะว่าล่วงต้นไม้มึงตายแน่ อยู่เยอะขนาดนั้น รูน double damage
Double damage.
เอ็มพาดฟินเรียกนะครับ
ระวัง
บอกว่า are you girl ไม่ no กูผู้ชาย กูไม่ใช่ผู้หญิง
เข้าปะทะตรงนี้
ฟินนี่หน้าหม้อ ใช่วะ ไม่รู้แปลมั่วๆ <laughs> พอดีเรียนเรียนเรียนมาไม่สูงครับ มหาลัยมีแค่สามชั้น <laughs> ทุย
今までで最高のコンサートだね。
แล้วแบบไม่ให้ใช้ลิฟต์ด้วยนะ คือแบบเดินขาลากอะ จริงๆอะมันมีสี่ชั้นใช่ไหม ก็คือห้ามใช้ลิฟต์ อือหือมาครับ เอาแมงมุม อ่าแมงมุมเดินตามครับ เอากัดได้ด้วยเหี้ย เอาดิแมงมุมเก่งจริงมึงตามมาดิ ตามดิ ตามมาดิ เออตามมาดิแมงมุม <laughs> อ่าอ่าเอาอุ้ยฟาโลขังโดนด้วยครับ เฮ้ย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 เอายังโดนหนีได้ ไอ้ยา มาเอ็มพาสิงแล้ว
เข้าปะทะตรงนี้
แม่งปนเปี้ยนอยู่ป่านะ แต่ว่าแต่ก่อนนะคือมันไม่มีไอเทมที่แบบทำลายป่าหรือทำลายร่างปลอมไง ปัจจุบันมันมีแล้วชิ้นเดียวเอาอยู่เลย
เข้าปะทะตรงนี้
เชื่อดิ เชื่อหมอ มาเดินไป skill หนึ่งแบบโง่ๆครับผม โปรเด็กช็อต นี่ ulti แล้วโดนหนี
もう好きになった。
ตอนที่ตัวนี้มันออกมามันยังไม่มีไอเทมที่ทำลายป่า แต่ว่าตอนนี้มันมีแล้ว อ่า ซึ่งถือว่าเป็นไอเทมที่แบบแก้ทางตัวนี้อยู่หมัดเลยนะ ไอ้นั่นน่ะ ราคาก็ไม่แพงพันกว่าโก นะครับ ระยะทำลายป่าก็กว้าง กูดาก็น้อย มาเอ็มพาดผลักตัวเองไปครับ โคนอสวิ่งหนีใหญ่เลย ตามไหม ตอนนี้โคเดเวลสามมาแล้วครับผม โคนอสไปไหนจ๊ะ ไปไหนโคนอสไปไหน ใครว้ามาช่วยวะ อ้าวชิบหายเอาว้ามาบาเลย โดนหนีก่อนเว้ย นี่ <laughs> ผักก่อนฟ้าได้ป่าว่ะ โอ้โห แค่หน้าดูหลังหน้าบอก หลังหน้าซื้อแต่วอร์ด นั่นเนี่ย หากันไม่เจอ ตอนนี้มันยังไม่มีตังค์ มันไม่ใช่มันไม่ซื้อกันนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเงินยังแต่ละตัวเนี่ยยังไม่น่าจะพอนะครับ อันนี้หมดอะไรเนี่ย ซี เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม ถ้า เอ็น เอ็ม มึงไม่ได้เกิดกันแน่ ซี เอ็ม อ่า คิวบ้าง แอซิดบ้าง เดี๋ยวก็ของฮันมัน แต่ ซี เอ็ม มันตายหนักขนาดนี้ไม่เกิด สกิลหนึ่งครับ ฟาโลขังตัวเองไว้ แล้วช็อต <laughs> ไม่น่าขังเลย เออฟาโลขังตัวนี้ไม่ได้ครับ ขังแล้วมันก็โดดต้นไม้หนีได้อยู่ดี คนเอาสไลด์มาโดยสไลด์มาโดมครับ แต่ว่าเอ็มพาดพาตัวเองออกจากนอกโดมได้ครับ แล้วกลับไปตีสวน เจอหลังหน้าไปเป็นมุมกัดหน้าครับ ตีสโลอยู่ มาแล้วครับ Goldenveil มีรูนเฮสผม เดินตามมาแล้วโดดสตันเลยไหมนี่ครับโดดตันครับ โดนคนน้อยตัวเดียว กดสกิลหนึ่งแล้วโซแทบเรียบร้อยได้อยู่ แบ่งไปคนละตัวกับฟิน
無敵だね。今までで最高のコンサートだね。
ไปไหนต่อ
早く助けて。
อ่า ฟิน ฟินยังไง ฟิน ยิง ฟิน ยิง ยิง เอาแล้วครับ เอ็มพาเจอขังฮะ แต่ว่าป้อมไม่ตี โอ้โห ยังไงเก็บมาครับ นี่เจอช็อตไปหน้าไหม
の塔を壊したよ。
ตอนนี้ สิบห้าศูนย์แล้วครับ อิ่มเป็นที่เรียบร้อย
ヘルボーネがレジオンの塔を壊したよ。
อืมเลทเกมฝั่งโคนอสน่าจะสู้ได้นะ แต่ยังว่าตอนนี้เราเปิดสกอร์ให้ดูไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ เรา เรารู้อยู่ว่ามาเล่นไม่เคย ยังไม่แพ้ใครมาเกือบสามร้อยตาล่าสุด <laughs> แปลว่าตอนนี้มันก็แน่นอน มันไม่แพ้หรอก <laughs> มาโคเด็กเวลห้านะครับผม เฮ้ยโหตันบึ้ดวะ อันติโคเด็กก็ตายแล้ว นี่ได้อยู่หลังหน้าครับ แต่ยังไม่ได้อันติยังไม่ได้โคเด็กใครเลย โดดมาแล้วโคนอส นี่อันติใส่เกฟครับผม เหลือโคเด็กแล้วช็อตใส่ฟาโล อ่าเป็นไงครับ เอาคนเดียวเลย ดัลลี่เพิ่งได้พีเคงจึกกันแน่ มีบิงหลบได้ อ่าพอโคเด็กก็เป็นไรต่อ นี่ <laughs> ช็อตเดียวเดียวเดียวโอ้ย ไม่เห็น ไม่เห็นว่าไม่ ไม่เห็นว่ามันจะช็อต เออ ขออภัยครับผม อ๋อ มันก็โดดมาโง่ๆแล้วช็อตเลย <laughs> โดดมาช็อตแบบตรงๆเลย นะ ช็อตแบบไม่มีอะไร ฟึบ อ่า ไปบนแล้ว
ระวัง
อ่ะ ให้เพื่อนรับมือไปครับข้างล่าง อ๋อ เป็นจอกอเวทนะครับ เป็นสายเวทเลย สาย skill เลยนะครับ โอ้โห ฟินซูมแรงจังวะ อ๋อ ฟินสายซูม <laughs> ว่าแล้วเป็นซูมแรงยัง โอ้โห ออกสเปลสะ สเปลชาร์ด สเปลซันเดอร์ จึ๊ก โอ้โห ซูมทีมีจุก มาแล้ว Goldenveil โคนอสนี่ฟาร์มแล้ว จ้าเอ เอาเจอนอต เจอนอตว่าไงเพื่อน อันนี้ <laughs> พิงหนี นี่ช็อต โอ้โห ปาโลตายครับ อุ้ย โดนอีกเฮ้ย โอ้โห โดนหนีโดมได้ครับ ฉิวเฉียด โอ้ แม่งสุดยอด เออว่ะ มุมตามกัดอีกว่ะ คืออันเนี้ยมันไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อวยมันหรือไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่รู้จักที่อะไรกับมันนะ แต่ว่าฝีมือมันมีนะเว้ยจริงๆ มัน มัน มันยิงหรือไม่ยิงอันเนี้ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่รู้ ยังไม่มีหลักฐาน แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าไม่เชื่อ แต่แบบมันไม่ได้ยิงทุกเกมอ่ะ เข้าใจปะ คือที่เคยเห็นมาเนี่ย คนแม่งแบบยิงทุกเกมหรือว่าปั๊มทุกตาอะไรเงี้ย แต่ผมว่าที่มันเล่นเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมันเล่นเองนะ มันไม่ได้ยิงทุกแมตช์ ยิงทุกแมตช์ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้แมตช์นี้ก็น่าจะประมาณพวกโกนะ คือในระดับโกเนี่ยเราดูมันโหด มัน มันเล่นสบาย ฝีมือมันน่าจะสูงกว่านั้นนะ อันนี้เราไม่รู้ว่าถ้ามันไปเล่นใน ใน rank Gold rank Legend rank สูงกว่านี้เออ มัน มันจะแบบดูโหดอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือจะตึงๆ อันนี้เราไม่รู้นะ เพราะมันก็ไม่ไปเล่นในระดับนั้นเหมือนกันดูทรงแล้ว ทำไมไม่ขึ้นวะ เออ มันชนะสามร้อยตาป่านี้มันต้องแบบว่า rank อิมมาแล้วไหม แต่ทำไมมัน หรือว่ามันพอ พอมันจะขึ้นปุ๊บ มัน มัน re-rank จะขึ้นปุ๊บ re-rank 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 เงี้ยเหรอ จะขึ้นปุ๊บรี จะขึ้นปุ๊บรี มัน มัน re-rank ได้แต่ว่าไม่รีสกอร์ ไม่รีประวัติใช่ไหม มันเลือกได้ใช่ไหม โอ้โห ulti แล้วโคเด็กครับผมแห้งเลย เอาละครับ เจอฟาโรขัง โดนหนีได้ เอาแมงมุม แมงมุมไล่กัดเลย ไม่ชอบแมงมุมมาลังหน้าไว้สแม่งตื้อดิ มาโคนอนหนีฟาร์มด้วย บอกยืนไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ฟาร์มดีกว่า มีการโบยอมแพ้นะครับ ฟินขำ ฟินตอนนี้ไม่ทำอะไรเลยนอกจากซูม <laughs> มาโดดมาครับ แล้วเดินลงครับผม แล้วโดดต่อ ยังไงนอต นอตรู้สึกว่าจะตาหัวจะขาดนะ เงาหัวจะไม่มีเอานะนอต มันหาโคนอตอยู่นะ
レジオンの塔を壊したよ。
โคนอตนี่น่าจะอันติแล้วโคเด็กน่าจะตายเลยครับเลือดแปดร้อย หาโคนอตอยู่
Leave no trace.
<laughs> นั่นไง อ่ะดันดักคีฟดีกว่า อ่ายังไงนอตสไลด์หนีไปแล้วครับ เราวาร์ปกลับเลย เฮ้ยเหลือฟินข้างล่างตัวเดียวดิเอาดิกลัวอะไรเลยโคนอตสไลด์แล้วด้วยครับแรลลี่บิงไปสตัน อันติอ่าตายฟินเรียบร้อย <laughs> อยู่ตัวเดียวก็แห้งดิอุ้ยซื้อเกิดเลยว่ะ เฮ้ยฟินนั่นใจร้อน ไอ้ตายไปซื้อปั๊บครับรวยจริง
Untraceable.
อ่าออกมาเป็นจัสเปียนะครับเอาของมันฟินเลยอะ จัสเปียจอกเวท อ่ะฟินก็แดกเห็นเหมือนกัน
You'll gain me
โดด โดดแล้วลง ปักบอลไปหนึ่งทีครับหลังหน้าอันติโคเด็กตายแล้ว ช็อตเลย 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 <laughs> ดูที่แมงมุมแมงมุมวิ่งไล่กัดอีกอะ เฮ้ยเลลี่อุ้ยยัดแค่หลบทันเว้ยฉิวเฉียดเอาแต่โดนสตันแต่ยังดีไม่ตกต้นไม้อื้อหือ
Leave no
แมงมุมมันตื้อว่ะนั่นแน่ อืมลลี่เจอฟินซูมจุกจุก ฟินมีจุดจุดจุด
It's mail clock.
<laughs> พ่อมึงกระสุนเหลือหรอยิง <laughs> ไอ้เลลี่หัวร้อนไปแบบพ่อมึงกระสุนเหลือหรอยิงจัง ฟินบอกซเลอร์ เอาเมื่อต้นเกมฟินยังถามเป็นผ่านว่าเป็นผู้หญิงเลยไม่ใช่เหรอ อ่ะ ก็เป็นคนไทยนี่
Untraceable.
เอาไง จึ๊กอ่าโดนด้วย ไม่มีใครออกไอ้นี่หรอวะระเบิดต้นไม้เนี่ยยังว่าตังค์ไม่มีไม่ใช่ไม่ออกเงินไม่มีไม่ได้ฟาร์มไม่ได้คีปออกบ้านไม่ได้มันก็เลยไม่มีใครที่จะสามารถ ออกได้นะครับ ดูดิคนแม่งมีแค่ พี เค กันอย่างเดียวนะจริงๆมี พี เค คนละอันนี่ก็เต็มเกินละ แล้วรีบพอขำๆ <laughs> ไม่ขำแล้วอุ่นๆตอนเนี้ย น่าจะอุ่นๆอยู่ อ่ะไปจบเลย อ่ะเอ็มพาดผลักไปครับกำแพงกั้นไป ฟินพุ
Love it when they fight back.
ฟินบอกร้องมาครับ ตรงนี้มีวอร์ดเหมือนกันนั่นแน่ นี่อันติโคเด็กตายแล้วเอาเลยครับลวงต้นไม้คืออโดสวาปช่วยเยสเคแล้วขังอะไรอ่ะตัวจริงตัวปลอมวะน่ะ ขังตัวจริงอ่าสวยได้อยู่ครับยี่สิบห้า แม่อโดยังช่วยมันอีก อ่ะเดี๋ยวก็จบแล้วครับเกมนี้
の塔を壊したよ。
จบกี่นาทีนะ สามสิบนาที อีกสามนาทีนะครับก็จบยี่สิบเจ็ดตัวให้แม่อีกสองคิว ฟินบอกพร้อมแล้ว
Deadly intent.
จึ๊ก ฉีด <laughs> ยี่สิบหก
もう好きになった。
เออฟินซูม Goldenveil อันติโคเด็กก็ตายแล้วนะ ระยะของโคเด็กอันติก็ค่อนข้างกว้างด้วยเพราะว่าออกจากสเปียร์มา ระยะอาจจะเกือบเกือบเท่าซูมฟินเลยนะเนี่ย เอ้ยโหซูมผิดตัวไกลไป โอ้คอนเถอะเพราะเพราะหนุ่ม นะสกอร์ห่างขนาดนี้
Follow your desires.
นี่นี่ซูมแล้วช็อตอ่ะก็จบครับยี่สิบเจ็ดศูนย์แล้ว
今までで最高のコンサートだね。
ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ก็อยากดูคลิปไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มานะว่าอยากดูมันเบื่อยังนะคดีลีน Goldenveil หรือเบื่อมันเล่นแล้วอะไรอย่างงี้ ไม่ตรึงเหรอ มันขาดไป ในมีดิสวอร์ดอีก ได้คอนแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวก็จบเกมละ แต่ว่ามันคิวเยอะทุกเกมเลยนะ ได้ เอ็ม วี พี ไหม โคนอสได้ สี่โบท <laughs> อ่ะโคนอสน่าจะได้ครับผม อ่ะก็ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ